สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ride with T วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้ง กับคอนเทนต์รีวิวรถจักรยานยนต์ที่กำลังมาแรง และกำลังเป็นกระแสในกลุ่มผู้ใช้รถเมืองไทยอย่างมาก รุ่นที่หลายคนรอคอยรีวิวแล้วรีวิวอีกก็ยังมีคนเข้ามาดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นก็คือ Yamaha Fazzio รถออโตเมติกดีไซน์แฟชั่นที่มาแรงที่สุดในปีนี้ เพราะไม่ใช่แค่สวยแต่มันยังเต็มไปด้วยฟีเจอร์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนเมืองจริงๆ วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปดูความรู้สึกจริงหลังการใช้งานแบบลึกสุดๆ รวมถึงจุดเด่นจุดด้อยและแน่นอนราคาในไทยแบบล่าสุด ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่า Fazzio เป็นรถที่ Yamaha ตั้งใจทำออกมาเพื่อตอบโจทย์วัยรุ่น คนทำงานคนเมืองหรือคนที่ต้องการรถที่มีบุคลิกชัดเจน มองแอร์วบเดียวก็รู้ว่าคือรุ่นอะไรยามาฮ่าพยายามให้มันไม่เหมือนใครทั้งในรูปทรงและคอนเซปต์ที่เรียกว่า classy แฟชั่นสกูตเตอร์ซึ่งตอนมันเปิดตัวใหม่ๆ ก็มีหลายเสียงว่ามันจะรอดเหรอด้วยรูปทรงที่ค่อนข้างแตกต่างจากพวกสกูตเตอร์แนวสปอร์ต แต่ผลลัพธ์ก็คือขายดีจนหลายที่ของหมด ต้องรอของชุดใหม่กันเลยทีเดียว ดีไซน์ของ Fazzio ถ้ามองจากด้านหน้าเราจะเห็นไฟหน้าแบบเลดทรงกลมใหญ่ที่ดูเป็นเอกลักษณ์มาก ไฟเลี้ยวแยกออกไปทางซ้ายขวาส่วนบอดี้มีความโค้งมนเรียบง่าย แต่มันไม่ได้เรียบแบบโล่งมันเป็นความเรียบที่ดูแพงดูเป็นสไตล์มินิมอลแบบญี่ปุ่นผสมกับความเป็นแฟชั่นที่เข้ากับวัยรุ่นได้ดี ใครที่ชอบแต่งรถ Fazzio คือหนึ่งในรุ่นที่แต่งสนุกที่สุด สีที่ให้มาแต่ละสีก็มีคาแรคเตอร์ต่างกันหมด ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีเหลืองสีดำสีแดงสีเทาทุกสีมีความโดดเด่นและมีแนวทางการแต่งที่แตกต่าง คนที่ชอบสายมินิมอลก็เลือกสีเรียบๆ คนที่ชอบสาย colorful ก็จัดสีสดได้เลย ระบบไฟของรถเป็นแบบเลดทั้งหมดทำให้ดูสมัยใหม่และให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าในกลุ่มราคาเดียวกัน ไฟท้ายก็เป็นเลดทรงเรียบๆที่เข้ากับดีไซน์ของตัวรถโดยรวม ส่วนกระจกมองข้างกับแฮนด์เป็นทรงตั้งตรงแบบคลาสสิก ให้ feel ผู้ดีหน่อยๆเวลาเราขี่ในเมืองจะดูเด่นมาก โดยเฉพาะเวลารถติดคนมักจะหันมามองเพราะมันแปลกตากว่ารถรุ่นอื่นในท้องถนน ต่อมาคือเรื่องของเครื่องยนต์เครื่องของ Fazzio เป็นแบบ Blue Core Hybrid หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญไฮบริดของ Yamaha จะไม่ได้เป็นการใช้แบตใหญ่แบบรถไฟฟ้า แต่เป็นระบบเสริมแรงช่วยสตาร์ทและช่วยออกตัว เพื่อให้รถมีแรงบิดช่วงต้นที่ดีขึ้น ทำให้เวลาเรากดคันเร่งออกจากไฟแดง หรือออกตัวบนเนินมันจะไม่อืดแบบรถเล็กทั่วไประบบนี้ดีมากสำหรับคนขี่ในเมือง เพราะมันช่วยให้รถทำงานลื่นขึ้น เงียบขึ้นและประหยัดน้ำมันขึ้นด้วย เรื่องของความประหยัดเชื่อว่าหลายคนเลือก Fazzio เพราะจุดนี้เจ้าตัวนี้ทำอัตราสิ้นเปลืองได้ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรหรือมากกว่านั้นถ้าขี่แบบเรื่อยๆจริงๆ ถือว่าประหยัดมากเมื่อเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกัน และที่สำคัญคือถังน้ำมันจุ ห้าจุดหนึ่ง ลิตรพอรวมกับความประหยัดแล้วทำให้หนึ่งถังวิ่งได้ไกลจนหลายคนบอกว่าเติมทีเดียวใช้เป็นอาทิตย์ อีกอย่างที่หลายคนชอบมากคือความนุ่มของช่วงล่างช่วงล่างของ Fazzio จะมีความ soft กว่า Aerox หรือรุ่นสปอร์ตของ Yamaha ทำให้ขี่บนถนนชำรุดได้ดีไม่กระเด้งจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้เด้งนิ่มจนวูบวาบมันอยู่ในระดับที่กำลังดีสำหรับการใช้งานในเมือง และน้ำหนักรถก็ไม่หนักจนควบคุมยากทำให้ผู้หญิงก็ขี่ได้ผู้ชายก็ชอบเพราะมันเบาคล่องตัวบิดง่ายเลี้ยวง่ายจอดง่าย ฟีเจอร์ที่ให้มาก็น่าสนใจมากมีระบบ Smart Key ที่ช่วยให้ไม่ต้องเสียบกุญแจมีระบบ Answer Back ที่ช่วยตามมาหารถเวลาเราจอดในห้าง และที่สำคัญคือตัวรถมีช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี Type A พร้อมพื้นที่เก็บของสองข้างด้านหน้า รวมถึงใต้เบาะที่ใส่หมวกเต็มใบได้หนึ่งใบ หรือของอื่นๆ เช่นกระเป๋าเสื้อกันฝนขวดน้ำอุปกรณ์ต่างๆ อีกจุดเด่นที่หลายคนชอบก็คือ Y-Connect เป็นแอปที่เชื่อมต่อกับรถช่วยดูข้อมูลต่างๆ เช่นกำหนดการบำรุงรักษาปริมาณน้ำมัน การแจ้งเตือนเครื่องยนต์ระบุตำแหน่งจอดรถและสถิติการขี่ต่างๆ ซึ่งในรถคลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรหลายรุ่นไม่มีฟีเจอร์ระดับนี้ถือว่าเป็นจุดเหนือกว่าของ Yamaha ชัดเจน ทีนี้เรามาพูดถึงประสบการณ์ใช้งานจริง แบบเจาะลึกขี่ในเมืองขี่ออกต่างจังหวัดขี่ขึ้นลงเนินขี่ตอนรถติดขี่แบบเร่งแซงขี่แบบเดินทางไกลความรู้สึกเป็นยังไงบ้างหลายคนที่ได้ลองบอกเหมือนกันว่า รถคันนี้ขี่ง่ายมากเหมาะกับมือใหม่ที่อยากมีรถคันแรก เพราะมันควบคุมง่ายเลี้ยวง่ายน้ำหนักเบาและมีระยะท่านั่งที่ดีไม่เตี้ยเกินไปไม่สูงเกินไป นั่งสบายทั้งคนขี่และคนซ้อนเบาะของรถกว้างและนุ่มกำลังดีทำให้ซ้อนไกลๆไม่เมื่อยเท่ารุ่นที่เบาะเล็กกว่า แต่แน่นอนรถทุกคันมีทั้งข้อดีและข้อสังเกต มาดูข้อสังเกตของ Fazzio กันบ้างหลักๆ จะมีเรื่องแรงเครื่องที่เป็นระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งบางคนที่คุ้นกับเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร อาจรู้สึกว่าช่วงท้ายมันไม่ดึงเท่า โดยเฉพาะเวลาต้องแซงรถเร็วๆบนถนนใหญ่แต่ถ้ามองตามการใช้งานจริงบนถนนในเมืองไทยที่รถติดบ่อยๆแรงของ Fazzio ถือว่าเหลือเฟือไม่ทำให้รู้สึกอืดหรือขาดกำลัง ส่วนอีกเรื่องคือโช้คหลังที่บางคนมองว่านิ่มไปหน่อย ถ้าบรรทุกหนักอาจมีอาการยุบง่าย แต่นี่สามารถแก้ได้ด้วยการเปลี่ยนโช้คหลังเสริม ซึ่งมีให้เลือกหลายแบรนด์ราคาก็ไม่แพงมาก ในด้านความคุ้มค่าถ้าเทียบกับราคาที่ยามาฮ่าตั้งจำหน่ายในประเทศไทย Yamaha Fazzio อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทแล้วแต่สีและโปรโมชั่นของแต่ละศูนย์ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มมากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ได้ เพราะคุณได้ทั้ง Smart Key Hybrid Y-Connect ยู เอส บี Charger แอล อี ดี ดีไซน์พรีเมียมและความประหยัดที่โดดเด่น และที่ทำให้ Fazzio เป็นรถที่ได้รับความนิยมทั่วเอเชีย ไม่ใช่แค่ไทยคือดีไซน์ที่แม้เวลาผ่านไปนานหลายปี มันก็ยังดูใหม่เหมือนรุ่นแฟชั่นที่ไม่ตกเทรนด์ง่ายๆทำให้เป็นรถที่มูลค่าไม่ตกเร็ว ขายต่อก็ง่ายคนตามมาหาตลอด ทั้งหมดนี้คือประสบการณ์ใช้งานจริงจากหลายคน บวกกับข้อมูลจริงจากผู้ใช้ที่ผมรวบรวมมาแบบละเอียดที่สุด เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดเจนที่สุดว่า Yamaha Fazzio คือรถที่เหมาะกับใครและคุ้มไหมที่จะเป็นรถคันแรกรถคันที่สองหรือรถสำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน สรุปง่ายๆว่าถ้าคุณต้องการรถที่ขี่ง่ายดีไซน์สวยทันสมัยฟีเจอร์เยอะประหยัดน้ำมันและมีสไตล์ชัดเจน Yamaha Fazzio คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในปีนี้อย่างไม่ต้องสงสัย หากเพื่อนๆอยากให้ผมทำรีวิวเปรียบเทียบระหว่าง Fazzio กับรุ่นอื่นเช่น Scoopy Fier Cubic หรือรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรก็บอกได้ในคอมเมนต์เลยนะครับผมยินดีทำให้แบบละเอียดมากๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Ride with T เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆข่าววงการมอเตอร์ไซค์และคอนเทนต์สายไบค์ที่ครบที่สุดในไทย แล้วเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ